ทอดปลากระพงครับตาหน่อยใส่เบ็ดได้เมื่อกี้นะครับ อืม แพรวาก็มาครัว ใส่เบ็ดอยู่ถงนานี่แหละครับปลากระพง พอแล้วเหรอแม่ ปลากระพง
เนี่ย
โอ้สะเด็ดน้ำมัน โอ้สวยสวยสวย
ไปทอดปลาทูต่อ
อ๋อเดี๋ยวทอดปลาทูต่อครับผม สะเด็ดน้ำมันไว้นั่นนะแม่ โอ้โห ปลาทูให้พารวยนะเนี่ยครับ
ทอดตัวเดียวพอแล้วมั้ง
ฮะ
ทอดอยู่ปะ ทอดอยู่แล้วนะ
ทอดอีกก็ทอด
มันหลายคนไง
เอาเอา
โอ้โอ้โอ้รถเนี่ย
ตกใจ
มันหลายคนไง
เดี๋ยวไปกินเขากับปลานวลเฮ็ดกับเขาตอนแรกไปมื้อนี้มีจะเมนูทอดครับผมมึง ปลาทูพารวยอย่าตกใจลูก รถไฟฟ้ามันร้องเฉยๆว้าวน้ำพริกกะปิมะม่วง
อืม อืม
ตำแบบ ใส่มะม่วงด้วย ใส่บักแข้งใส่
ใช่ บักแข้งมะแข้ง
อืมอืม ใส่มะม่วงนะครับแต่เป็นน้ำพริกเอาไว้กินกับนี่ บีปอนลูกเนี่ยเด้อเท่า
จ้า
ปลากระพงหรือปลาทูก็ได้บีปอนนี่นี่ก่อน
เอาปลากระพงนี่เราปอน
อืมเอาปลากระพง
นี่เพชรซื้อเพิ่นมาตัวละร้อยเนี่ยพี่น้อง
โอ้ย อืม
เพชรซื้อมาสองตัวเอาแบบทอดกับแบบหนึ่งคันนี้
ครับ อ่ะโอเค เดี๋ยวจะไปกินข้าวแลงนำกันครับ
จ้า มันหายค้างไว้ถูก รอบลงหันกันหาตัว
บ่ต่อยคน
ต่อยปากกว้างโพด
อุ้ยตัวหน่อยตำน้ำพริก น้ำพริกบักม่วงน้ำพริกกะปิบักม่วง
เอา บ่ซอยบ่
ยัง
หอมแดง
อุ้ยปลาทูเบิ่งปลาทูปลากระพงพี่ดอก
แรงเหลือ
ยัง ผัดไข่ ออมหอย นั่งรถลูก กินข้าวเลย
มันนั่งไกลปานด้วย
อืมนั่งไก่ป่าสีเอาเลยปลาทูปลาทูผ้ารวย กินแล้วรวยอีหลี <laughs> ลุงใด
ไม้มาตำเพชรอะ
มา เพชรซะบ่บ้าน้ำพริกกะปิแต่หน่อยตำใส่บกม่วง
เกี่ยว
อาจสิบ่ถูกสูตรเท่าใดแต่ว่ามันแซ่บเด้
เรียกว่าตำแก้ว
อ้วนแท้หอยน้าข่อยบ่
อายเนาะหอยหน้าข่อยบ่บัดนี้แหม อืม อะไรอยากอายเว้ย
หืม
มาหอยหลุมข่อยบ่ก็บ่ว่าแน่
แม่นบ่หอยน้าข่อยหรือน่ะหน่อยอ้วนๆจังซี่
เลี้ยงมันดีดิ
อืม
เลี้ยงดีว่ะ
อืม
ให้อาหารมัน
ให้อาหารมันดีติ
แต่ว่า เพราะว่าแม่นบักหอยน้าข่อยแท้ๆแล้วนี่
แม่นกับแม่นทอนละแพ้
มันไตมันถึงเนาะ
มันไตมาหนีเนาะ คือกันล่ะกับบักหอยมันไตลงไปพูนห้องเหนียงพุ่น
พี่มาเขาอีกบ่เอาเขาน้ำตาหน่อยง่ายหน่อยเลยอาจารย์เนี่ยตาเอาเลยลูก
เอาเหนียวเอา
บ่ฮู้
เอาหอย
เอาเอาเอาเขาง่ายหน่อยแบกเขาให้ร้านหน่อยให้
เอาอีกหรือเปล่า
มันเอาอยู่เนี่ย
เอาอยู่บ่
เอาแบกเลยเนี่ย
อืมข้าวเหนียว
มันกินข้าวเจ้าด้วยพิม ง่ายหน่อยหุ้งหน่อย
พูดตัวน้อยๆนึงคือกินหลายใช่ปะ
อืม
น้อยหม้องใดวะ
หน่อยมองไหน
นี่หน่อยเราหุงหน่อยมื้อเนี่ยปกตินี่หน่อย
น้ำกินเหล้ากัน
เอา
มาแล้วมันจะกินบ่เบิด
ยายหน่อยมีมาม่าอยู่ยามคืน
กินรวด
โดดเอาปะ
อืมเอามา
โอ้ยน้ำพริกกับกับกะปิสูตรมั่วๆ
สูตรเศร้าว่างมะม่วง
จักเดี๋ยวโอ๊ยเห็นพุ่งข่อย
อืม
สาทอดเสีย
น้ำพริกกะปิผสม
อืมมันแซ่บเด้กินกับข้าวเจ้าข่อยเฮ็ดมั่วๆ
เอาคือบ่มีผู้ใดกินปลานี่เนี่ยมันแซ่บแน่น่ะ แซ่บคือหยัง
ป้อนน้องก็หมดตั้งบักถ้วยใหญ่พุ่นเด้
มันสิกินของแม่
มันหอมไหมหมูเจียว
อืมผัดบักบวบ
หึ
กินหอยแรงดีเป็นบ่พิมพ์
หืม
บักเคอรี่มันมาส่งของว่า มันโทรหา เขา โทรหาลูกค้ามันว่า มันบอกกับฟังว่า
ลูกค้าใช้อะ
มันว่า มันโทรไป ก่อนก่อนมันจะไปส่งของมันก็โทรหาลูกค้าเนาะ
ก็ดีช่วงปลาเนี่ยมา
บัวเคอรี่เนี่ย พนักงานเคอรี่มันโทรว่า มันโทรไปหา คนที่
รับ
เออ มันก็โทรก่อนเนาะก่อนลูกค้าก่อนมันสิเข้าไปเนาะ โทรไปเด็กน้อยติด เด็กน้อยรับสายใส่เป็นพิมพ์นี่ละ ฮัลโหล มันก็กระซิบบอกกันนะ
เป็นหยังหั่นน่ะ
มันก็กระซิบ ฮัลโหลท่าน ตอนนี้เรียกแม่มารับสายหน่อยท่าน แม่ไม่ว่างท่านมันว่า
แม่ค้าเล่นไพ่ <laughs> แม่หนูค้าเล่นไพ่ว่าหั่นบ่
แล้วพ่ออยู่ไหมท่าน พ่อก็ไม่ว่างท่าน แล้วมีใครอยู่มั่งท่าน
อืม
มีตำรวจท่าน
อืม
เออเรียกตำรวจมารับสายหน่อยดิ ตำรวจก็ไม่ว่างท่านเอา
ตำรวจเฮ็ดหยังจังบ่ว่างมัน
แล้วมีใครอยู่มั่งหนูท่าน มีกู้ภัยท่าน
อืม ป้ามีข้าวเหนียวคำเถอะ
กู้ภัยก็ไม่ว่าง
สิบ่ว่างหลายแท้
เอา แล้วเขาทำอะไรกันอยู่ท่าน เขาตามหาหนูท่าน มันไปลี่อยู่ใต้เตียงเห็นไหม ทั้งกู้ภัยทั้งอัน ตำรวจแม่มันโทรหา มันไปลี่อยู่ใต้เตียง มันผันเอาโทรศัพท์ไปนำ
แม่นหยังบาดนี้ สรุป
สรุป
สรุปให้กูฟังได้ไหมเถอะ
สรุป สรุปมันไปลี่แม่มันโทรหา
บาดนี้ บาดนี้สรุปแล้วบาดแม่มันโทรหาบ่บ่ฮู้จักลูก
บอ
บาดนี้เคอรี่ก็เลยมาบอก
บอ แม่แม่ก็พอเนี่ย ว่าลูกเสียมันไปลี่อยู่ใต้เตียง
ก็เลยเห็นบาดนี้
บ่แล้วบ่เห็นแล้ว เคอรี่ผมตอนที่โทรไปบอกตำรวจ
กินข้าว
ว่าบักหอยอะ
จักงานแล้วว่าหยัง
จัก
กินเลย
เอาเลย
เดี๋ยวมื้อหน้าสิมากินน้ำดอก ตายาบ้า
เขาเมียค่ำได้มัน
กินข้าวแลงพี่ มันได้กินข้าวแลงพี่ก็เมีย
พิมพ์ต้องกินมือ
แต่ย่างแล้วห่อเขาเอาเขาเมียอยู่
ต้องกินเออกินจั่งซั้นล่ะ เปิดพิพิสดารน่ะมันจั่งแซ่บ
เนี่ย ตักอันใดก็คือหอยนาข่อยเว้ย
อืม
<laughs> ตักอันใดก็คือจังคือนี่ล่ะ
ถ้าไต่อยู่หันล่ะ ไปไต่อยู่หน้าเธอนั่นล่ะ
เพราะว่าแม่นแท้ๆ
อืม
ไม่ให้กันติ
อืม
อืมหน่วยคือกัน
มันแกงกับนี่นี่ดิ
น้ำแกงก็คือน้ำแกงใบยะนางเฮียนมันน่ะ มันใบยะนางเฮียนเฮาเด้ บาดมันใหญ่ขึ้นมันหลายงามเนาะเป็ดอันนี้เนาะ มันขาวมันเพียงกัน มันบ่สกปรกคือม่วนดำ
เนี่ยเอ้ยยุ่งกันแล้วเนี่ย
ว่ามันมันสิบ่รอดมันก็รอดอยู่ จากเป็ดหลายๆเหลืออยู่สี่ตัว
ข้อยเลี้ยงบ่ตายเนี่ย
หือ
ข้อยเลี้ยงก็ว่าบ่ตาย ยังแทบทุกตัวข้อยเลี้ยง เพราะว่าข้อยคุ้มมันดีนะ มันบ่ได้เลี้ยงไปทิ้งกว้างๆนะ โอ้หอมก็บ่แตกไปคุยกับหอมก็ได้
เอา ข่อยก็จังว่าข่อยว่าแม่นซอยอยู่บ่ผักหอม
ฮะ บัวข่อย
เขาให้กัดกินเนาะ
ให้กัดกินเด้
อืม
อืม
แต่ซอยยำๆมันก็บ่แม่นเด้
ต้องเอาช้อนตัก
อืม
อืม
นี่
อืม
เขาให้กินจั่งซี้นี่
ต้องคุยแหมเออ
อืม
มันจั่งได้อรรถรส
เขาบ่ได้ให้หมู่เจ้าไปจ้ำแปะแปะเด้อหัวหอม
เอาคือว่า
อืม
ระดับเชฟภัตตาคารเฮ็ดเนาะ
เอาคือว่าแพ้
อืม
อือ
น่ะ
เจ้าอย่าคุยคำใหญ่เด้อมันใหญ่เด้อเขา <laughs> เขาเจ้ามันใหญ่
สิเบิดเด้อ <laughs> พอใจ
แซ่บเสยแหล้ว เอ้าอีหลีข่อยว่าข่อยเฮ็ด แซ่บเสย
พอใจเสย
เมียข่อยมันบ่มักกินกับข้าวที่ข่อยเฮ็ดซื่อๆตั่ว
ว่ามักบายบ่ลูกมักคุยเด้อ
อืม
แต่น้องพิมก็ยังว่าแซ่บแม่นบ่น้องพิม
อืม เออลูกมักลูกมัก ลูกพ่อมักคุย ลูกเขยมันมักบายหั่นแหล้วมันคุยดีหลาย ปั่นของเขามาไงกับแขนศอกนี้เป๊ะ บายเอาโยมสวย นี่สวย
หาแต่แนวมาเว้า
เอาว่า
ลุงใดเว้าเรื่องหยังวะ
พ่อเฒ่า พ่อเฒ่าคุย
ว่านไหม
พ่อเฒ่าคนคุยดีหลาย
เว้าอย่างหยังบุมึงว่ามึงจะไปเว้าอยู่
ผู้ลูกเคยก็ยันได้เบิดซะเนาะเบิดซะเนาะซั่นดอก
ลุงใดเว้าเรื่องหยังวะ จำบ่ได้แล้ว
มึงว่ามึงจะไปตายลงอยู่
ผู้ลูก
จำบ่ได้คือกัน
ผู้ลูกเคยก็ได้ปั้นเขายังไงก็แขนศอกเน็กเป็นผงใช่หรอ
เมื่อวานนี่เราเว้าอยู่อิหยังวะ
อืม
ข้อยก็จำ
ทำบ้านพอไปยัง หาย
เน็กแล้วก็เทความถ้วยใส่ก็เบิดแอดแสนแล้วพ่อเฒ่านั่งโซโล่
อ้วนมื้อวานลุงไหนเว้าเรื่องหยังวะที่
จักข้อยก็
จำ
เว้าให้
ลืม
บ่ได้
ฟังแหม ตลกอยู่เดะ หยังวะ
พอหอยนะ
ขอหอย
นี่มีสีอีมเลย
อืมบ่ลืม
อ้าวคือแซ่บแท้
ไฟไหม้สิ
มื้อนี้พิมพ์พาข่อยเบิ่งโอ้ยแดงครับ
อืม
โอ
นี่บอกได้พ่อประจันสีเลือด
้
อืมสีเลือดเลยไหม
เอาเขาอีกทีล่ะเฮ้ยเดี๋ยวข่อยต้มมาม่าเลย
บ่
เท่ข้าวเหนียว
คือเดี๋ยวเขาวเหนียวเอาปะ
คือแซ่บแต่ว่าผัวตำน้ำพริกแซ่บเลยแหละ มันบ่มีบักม่วงติ
พี่ แกงหอยหน้ามัน
อืม
มันอยากแกงหอยหน้ามันมันก็เลย กิน
มาเบิ่งหน่วยใดก็คือหอยนาเฮาแหมเฮ้ย
อืม
เนี่ย
อืม
เบิ่งหน่วยนั่นหน่วยนี่ติ
อืมเนี่ย
อืม
หัวทำไม่ได้เลย
เนี่ยหอยนาเฮามันอ้วนจังซี้เจ้าเบิ่งอะ
ไก่
อืม
มาแล้วโตยุ่ง
จ้า
โตยุ่ง
หอยหอยเผ็ด
ไป พี่น้องไปก่อนครับผมแซ่บๆนำกันกับบรรยากาศลั่นทุ่งเนาะ
อืมอืมอืมถึงอ่ะ
ด้าน
ขอบคุณหลายๆติดตามครับผมสวัสดีครับ
ย้าน